วันนี้เราจะมาลองมาม่าโอเครสเผ็ดกันนะครับ บอกแล้วเราก็หยิบกรรไกรมานะครับ ปึ๊บปึ๊บนะแล้วก็ตัด ปากซองเลยนะครับ ดูข้างในกันที่ว่า มันจะเป็นรูปร่างแบบไหน ตัดออกมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นสีขาวๆนะครับ แกะแล้วก็วางใส่ในชามนะครับ ข้างในก็จะมี ผงมาให้นะครับ2ซองนะครับ เดี๋ยวยังไม่รู้ว่าข้างในมันคืออะไรนะครับ เดี๋ยวลอง ไปทำกันดูว่ามันคืออะไรไหนนะครับ เมื่อแกะมาม่าได้แล้วนะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปแล้วก็ นำกระทะนะครับมาตั้งไฟแล้วก็ใส่น้ำนะครับก็จุดไฟเลยนะครับ เพื่อต้มน้ำให้เดือดนะครับ ตอนนี้ นี่ครับน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่มาม่าอันนี้ลงไปแล้วครับมาม่าเหมือนมาม่าเปื่อยเลยนะครับเนี่ย จากนั้นนะครับพอมาม่ามันพองตัวแล้วเราก็ตักขึ้นมาเลยนะครับ จืบขึ้นมาปั๊บใส่ชามมันเลย เมื่อเอามาม่าใส่ชามแล้วครับ อันนี้แล้วก็ปู่ก็หยิบซองมาจากสีฟ้านี่ก็คือเหมือนผักชีนะครับนะ สีแดงๆนี่ก็คืออะไรครับเดี๋ยวลองฉีกดูฟึบนี่ครับ อ๋อน่าจะเป็นอะไรนะครับเนี่ยอ๋อน้ำพริกครับพริกเหมือนพริกเผานะครับเนี่ย ลักษณะเหมือนพริกเผานะครับเนี่ย จากนั้นเราก็เอาช้อนนะครับมาคนๆคนๆไปนะครับ เพื่อให้มันคลุกเคล้า ให้เข้ากับเส้นกันไปเลยนะครับโอ้โหถ้าเป็นก้อนนะครับ จะกินไหวไหมก็จะเผ็ดไหมครับเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเผ็ดมากน้อยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันไปเลยนะครับนี่ ปึ๊บเข้าไปเลยนะครับ รูปร่างก็จะออกมาอย่างที่เห็นนั่นแหละครับ หลังจากนั้นนะครับก็ตอกไข่นะครับใส่ ชามลงไปเลย นี่นะครับ จากนั้นก็ต้มน้ำให้มันเดือดขึ้นมาน้ำเมื่อกี้ที่ลวกมาม่านั่นแหละครับใส่ลงไปนะครับ พอไข่เริ่ม ที่จะสุกแล้วนะครับ แล้วก็ตักขึ้นนะครับ แล้วก็มาวางบนมาม่าที่เราคลุกแห้งมาสักครู่นี้ไว้เลยนะครับพอดีที่บ้านปู่มีกากหมูเหลือก็ใส่ลงไปเลยครับฟืบนี่เลยครับเป็นไงครับท่านผู้ชมครับรูปร่างหน้าตาครับ เดี๋ยวเราลอง ไปชิมกับปู่พร้อมกันเลยนะครับรูปร่างหน้าตาน่ากินนะครับสีสันนี่ครับไข่แดงควบจวบกันไปนะครับโอ้โหมาครับกินกับปู่กันเลยนะครับ ดูกันเป็นเพลินนะครับ ปู่ว่าจะกินหมดไหมนะครับ ชามนี้ครับอ้าวลองมาดูกันไปเลยนะครับนี่ โอ้การโชว์กินในปู่ก็ไม่เคยนี่เป็นครั้งแรกครับเนี่ยการโชว์กินแบบนี้นะครับนี่ โอ้โหอะไรจะขนาดนั้นครับเนี่ยโชว์มาจากไหนครับเนี่ย สู้เขาครับสู้เขาก็อาจจะไม่แน่นะครับ อาจจะอนาคตข้างหน้านะอาจจะมา รีวิว กินแบบกินจุมันก็ได้นะครับ <laughs> พอกินเสร็จแล้วก็ใช้ยาช่วยย่อยกันไปเลยนะครับนี่ตอนนี้ครับโอ้มาม่านี่ไม่เห็นเผ็ดนะครับ ตอนนี้นะครับมันแดงจริงนะครับ แต่ว่าปู่ว่ามันไม่เผ็ดเหมือนที่เราคิดไว้นะครับ ตอนนี้ ไม่เผ็ดเลยนะครับ เพราะว่าปู่นี่ก็ว่ากินเผ็ดไม่ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เริ่มปวดท้อง แต่ในเมื่อปู่ว่ากินคำนี้แล้วมันไม่เผ็ดนะครับหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับโอ้โหเดี๋ยวไปตักน้ำกินก่อนนะครับ ตอนนี้ไม่ไหวครับลืมเอาน้ำมาตักนะครับนี่ จวบต่อไปครับอร่อยครับท่านผู้ชมครับมีแห้ง